Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
อธิษฐานสิลูก
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกพลอย มีความสุขเยอะๆนะคะ และคุณพ่อมีของขวัญมาให้ด้วย
ตุ๊กตาบาร์บี้ สวยจังเลยค่ะ
นี่สุขสันต์วันเกิดจันลูกพลอย ชอบไหม แม่รู้ว่าหนูต้องชอบแน่เลย
นาฬิกาคิตตี้ ชอบมาก ๆ เลยค่ะ
จ้ะแม่รู้ว่าสวย แม่รู้ว่าลูกชอบ แม่ก็เลยซื้อมาให้เป็นของขวัญไง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะใส่ทุกๆวันเลยนะคะ
จ้า
แม่ใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยลูก ว้าวตื่นเต้นเนาะสวยมากมากๆมา
ค่อยเปลี่ยนใหม่
ได้ สวยสีชมพู นี่
อื
โอ้
ม
พ่อสวยไหมคะ
โอ้ สวยสิจ๊ะ ลูกสาวพ่อใส่อะไรก็สวยอยู่แล้ว
พี่เพชรพิมพ์สวยไหม
สวยมากเลย
พิมพ์ขอดูหน่อย
อืม เอ๊ะ พวกเราได้เวลาตัดเค้กกันหรือยังเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
สวยไหนดีจ้อง
จองกัน
อันนี้
อันนี้เหรอ
โอ้ยคุณพ่อเอาลูกตาล
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
แต่อัน
เอาเพชรเอาอันไหนอะลูก
โอ้โหพี่เอา
แต่
เอาตรงนี้ดีกว่า
แล้ว
คุกกี้นะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพี่อยากนั่งตรงนี้อ่ะ
พิมพ์มานั่งนี่ก็ได้ลูกมา ทานนมก่อนนะลูกนะ
พิมพ์นั่นมาแซนด์วิชของพี่ พ่อคะแม่คะ พิมพ์กินแซนด์วิชของหนูหมดเลย
พลอยแม่กำลังทำสวิตช์ให้อยู่ให้น้องทานไปก่อนนะลูกนะไม่เป็นไรหรอก
แม่กำลังทำแซนด์วิชไส้ทูน่าของลูกเลยนะเนี่ยของโปรดหนูเลยนะ
ก็วันนี้พลอยไม่อยากกินไส้ทูน่านี่พลอยอยากกินไส้หมูหยอง
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ทำไส้หมูหยองให้แต่วันนี้กินทูน่าไปก่อนเนาะลูก ทำไมเพชรยังไม่ลงมาอีกนะ เพชรแต่งตัวเสร็จหรือยังลูก เพชรตื่นได้แล้ว เพชร เพชร เพชรตื่นได้แล้วลูก เพชร เพชร หนูตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวไปโรงเรียนสายเร็วๆ พ่อกับน้องรอข้างล่างแล้ว
ครับแม่
เร็วๆนะลูกนะ เล่นเกมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเล่นไง เล่นแล้วเสียสุขภาพ บอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง เสื้อผ้าก็ไม่เก็บ
ไปโรงเรียน
ไปไปโรงเรียนจ้า
ไปกันเลย แม่คะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ไปลูกไปขึ้นรถครับ
ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
จ้าแม่พ่อ
ขึ้นเลยค่ะ
เพชรเพชรเสร็จหรือยังลูกพ่อกับน้องอ่ะขึ้นรถหมดแล้ว
ครับ
กินแซนด์วิชลงท้องด้วยนะลูก สวัสดีจ้า
ฮัลโหล นี่เจ๊หน่อยเองนะ วันนี้เจ๊ขอเพิ่มขนมชั้นเป็นยี่สิบกล่อง แล้วก็วุ้นกะทิเนี่ยเพิ่มเป็นยี่สิบห้ากล่องนะจ๊ะ แต่มาส่งตอนบ่ายสามโมงนะ ทำทันไหมจ๊ะ
ทันจ้าทันจ้า เดี๋ยวบ่ายสามฉันไปส่งให้นะจ๊ะ
ฮัลโหลว่าไงจ้าแม่ พ่อถึงที่ทำงานแล้วนะ
พ่อจ๊ะวันเนี้ยเจ๊หน่อยอ่ะเขาโทรศัพท์มาสั่งขนมเพิ่ม วันเนี้ยพ่อไปรับลูกแทนแม่หน่อยนะ
อ๋อได้เลยจ้าแม่ แม่นี่ขยันจริงๆเลยนะแต่ทำเท่าที่พอไหวนะแม่นะ
จ้าไม่ต้องเป็นห่วงแม่ทำไหวอยู่แล้วสบายมาก
ได้จ้าตามใจแม่นะพ่อแค่เป็นห่วงนะโอเคนะแม่สวัสดีจ้า
พลอย นี่เธอนาฬิกาของเราสวยไหมโอ้โหสวยมากเลยสีชมพูด้วย สวยมากเลยน่ารักด้วยใช่ปะใช่ เนี่ยเขาบอกว่ารุ่นเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่แม่ฉันเพิ่งซื้อให้ตอนวันเกิดด้วยนะ โห สวยมากเลยนะ นี่พวกเธอเรามีกระเป๋าเอลซ่ามาใหม่ด้วยนะสวยหรือเปล่าโหยสวยมากเลยอะว่าไหม อืม เรากลับบ้านก่อนนะพวกเธอบ๊ายบาย นี่เธอกระเป๋าของเราสวยหรือเปล่าเป็นรูปเอลซ่า
ช่างแข็ง
อ๋อได้เลยค่ะ
ไม่เอาผักนะคะ
อ่าได้เลยไม่เอาผัก
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะเอาอีกนิดนึงนะคะโอ้ชอบกิน
เอาชิ้นเล็กไปก่อนเนาะ
ลองดูสิอร่อยอ่ะ
กินกัน พ่อขาพ่อขา
ว่าไงคะลูกแหมส่งเสียงหวานอย่างเงี้ยจะขออะไรพ่ออีกอะลูก
พ่อพออยากได้กระเป๋าเอลซ่าค่ะ
กระเป๋าเหรอคะไอ้ที่ก่อนคุณพ่อซื้อให้หนูแล้วนี่ลูกซื้อใหม่ทำไมอะคะ
ก็พออยากได้นี่คะเพื่อนๆที่โรงเรียนก็มีกระเป๋าเอลซ่ากันทุกคนเลยนะคะคุณพ่อ
ไม่เอาอะไม่เอาอะลูกกินข้าวต่อเหอะพ่อไม่ซื้อให้ละ
พลอยไม่กินพลอยอยากได้กระเป๋าเอลซ่า
น้องพลอย เมื่อวานหนูได้ของขวัญไปแล้วนะลูกวันนี้จะร้องเอาแต่ใจอย่างเงี้ยมันไม่น่ารักเลยกินข้าวต่อเดี๋ยวนี้เลย
พ่อพลอยอยากได้กระเป๋า
ทานข้าวให้หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปซื้อกระเป๋าโอเคไหม
แม่ตามใจลูกอีกแล้วนะ
แหมพ่อกระเป๋าใบเดียวเองเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนกัน
ไปกันเลย
สวัสดีคุณแม่ก่อนลูกป่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก
อ่าขึ้นรถ
จ้า
ไปเข้ารถลูกไป
ขอบคุณค่ะแม่
จึ๊บ
ฮัลโหลว่าไงจ้าแม่
ถึงโรงเรียนหรือยังจ๊ะ รถติดไหม
อ๋อพ่อส่งลูกที่โรงเรียนแล้วรถไม่ติดเลยแม่วันเนี้ยตอนเนี้ยพ่อถึงที่ทำงานแล้วนะ
วันนี้เจ๊หน่อยก็สั่งขนมแม่เพิ่ม แล้วให้ไปส่งตอนบ่ายสาม พ่อช่วยไปรับลูกแทนแม่หน่อยนะ
อ๋อได้เลยจ้าแม่แค่นี้นะแม่นะ
ลงมาเลย
อ่าถึงบ้านกันแล้วนะสองสาว
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า พลอย แล้วพี่เพชรล่ะลูก
พี่เพชรบอกว่าพี่เพชรจะกลับเองค่ะแม่
อ๋อ
แม่เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อของที่แม่สั่งไว้ให้นะแล้วจะซื้อกับข้าวเข้าบ้านด้วย
จ้า
พลอยไปด้วยได้ไหมคะ หนูก็ด้วยค่ะ
อ่ะได้เลยจ้ะสองสาว
มาเอากระเป๋ามาฝากแม่มา
อ่ะกระเป๋าฝากแม่ไปนะลูกนะไปเดี๋ยวไปซื้อของกัน
จ้า
อ้าวขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยลูก